ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสนัดที่ 1 เมื่อคืนที่ผ่านมา PAOK เทสซาโลนิกีเสมอมัคคาบีเทลอาวีฟ 0-0 FC มิดจีลันชนะ SK สตองกราส 2-0 ดินาโมซาเกร็บชนะเฟเนปาเช่ 3-1 SC บราก้าชนะเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 1-0 SC ไฟรบวกชนะ FC บาเซล 2-1 เรสตาเบลเกรดเสมอกลาสโกเซติก 1-1 นิสพ่าย AS โรม่า 1-2 รีอัลเบติสเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 มัลโม่ FF พ่ายลูโดโกเรสรัตกาด 1-2 โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสคืนวันพฤหัสที่ 25 กันยายน 5 ทุ่ม 45 นาทีโกอาเฮดอีเกิลส์พบสเตอูบูคาเรสต์ลีนพบ SK บรานคืนวันพฤหัสที่ 25 กันยายนตี 2 FC อูเทรชพบโอลิมปิกลียอง เฟเรนสวารอสพบวิกตอเรียเพลเซนแอสตันวิลล่าพบโบโลญญายังบอยซิเบิร์นพบพานาติไนกอสกลาสโกเรนเจอร์สพบ KRC เกง VfB สตุตการ์ดพบเซตาบิโกเรดบูซาซึบวกพบ FC ปอร์โต